สวัสดีชาว Flip Poker อย่างเช่นเคยนะครับ รายการ Triton Hand Review วันนี้ก็ยังอยู่กับรายการ Main Event Buy In หนึ่งแสนดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดู hand ที่น่าสนใจวันนี้กันนะครับ ว่า action จะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ action หมอบหมดนะครับ ไม่มีคนมี hand เล่นเลย มาถึง Small Blind เจอกับ Big Blind ครับ Small Blind มี แปด เก้า off suit ส่วน Big Blind มี หก สี่ suit ผู้เล่นฝั่งของ Big Blind นี่ถือว่าโด่งดังมากนะครับในโลกออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักเขานะครับ เวลาเขาเล่นออนไลน์นี่เขาชื่อ Limitless นะครับ คนนี้เนี่ยได้ฉายาว่าเป็นคนที่เล่น cash game ออนไลน์เก่งที่สุดในโลกนะครับ คนที่เล่นอยู่ในตำแหน่ง Big Blind นะครับ action ฝั่งของ Small Blind เลือกที่จะ limp call ไปที่ สองพัน ถ้าฝั่งของ Big Blind เนี่ยไม่มี hand ที่ดียังไงเขาก็ check อยู่ดี เราก็จะได้ลงไปดู flop ในราคาที่ถูกนะครับ ฝั่งของ Big Blind ก็ check นะครับ action preflop ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็น limp pot แต่ว่า flop เปิดมา สาม ใบแรก สอง แปด แปด นะครับ ฝั่งของ Small Blind ตอนนี้ติดทริปแปดนะครับ จะเห็นได้ว่าโอกาสชนะของเขาเนี่ยนำถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งของ Big Blind ตอนนี้มีโอกาสชนะแค่ หกเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาไม่ติดอะไรเลยบน flop นี้นะครับ Small Blind ก็เลือกที่จะ bet ออกไปก่อนนะครับ เบาๆที่ สองพัน ชิป action กลับมาถึง Big Blind มองยังไงก็ไปต่อไม่ได้นะครับในสถานการณ์นี้ แต่ว่าพี่แกไม่ยอมง่ายๆครับเลือกที่จะ call ตามไปดู turn ก่อน สองพัน ชิป Turn เปิดมาเป็นสิบโพดำตอนนี้ Equity ของฝั่ง Big Blind เนี่ยมีเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขามา draw ติดเป็น Flush Draw ที่ turn แต่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเพราะว่าฝั่งของ Small Blind นี่เขามีทริปอยู่ flush draw บางตัวเนี่ยก็ถูกตัดออกไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ฝั่งของ Small Blind เนี่ยติด Full House ได้ Small Blind เลือกที่จะ check ไปก่อนนะครับใน spot นี้ Action กลับมาถึงฝั่งของ Big Blind เขาเลือกที่จะ bet ใส่ใน spot นี้นะครับไปที่ สามพันห้าร้อย ชิป เพราะถ้าดูจาก action ของฝั่ง Small Blind เนี่ยเขา bet ที่ flop แล้วเขา check ที่ turn เนี่ยฝั่งของ Small Blind เนี่ยอาจจะไม่ติดอะไรเลยบน flop นะครับเพราะว่าบอร์ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดยากนะครับ Small Blind เนี่ยอาจจะไม่ติดอะไรเลยก็ได้นะครับใน spot นี้อาจจะ bluff เขาอยู่ถ้าเขา bet ใน spot นี้เขาอาจจะ take pot ได้เลย แต่ว่าตอนนี้ Small Blind เขาไม่จริงๆนะครับยังไงตรงนี้ผมคิดว่าเขาก็ต้องเรียก value นะครับ Small Blind ก็เลือกที่จะ check raise ไปที่ หมื่นสามพัน ชิป บอกเลยว่าตอนนี้ฝั่งของ Big Blind ยังไงก็ call ตามไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไงอ่ะเราตามแน่นอนใน spot นี้ และ hand ของเขาเนี่ยไม่ติดอะไรเลยด้วย ตอนนี้มีแค่ flush draw pure ๆ straight draw ก็ไม่มี แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจเขานะครับ หยิบชิปขึ้นมานับ แล้วก็เลือกที่จะ call ตามไปใน spot นี้ ก็คิดว่าถ้า call มาถึงขนาดนี้แล้วก็น่าจะหมอบง่ายๆไม่ได้นะครับ ไปดู RIVER เลยดีกว่า RIVER เปิดมาเป็น A โพดำครับ โอ้โห บอกเลยว่าฝั่งของ Small Blind นี่ซวยสุดๆ ฝั่งของ Big Blind ตอนนี้ Runner Runner มาติด flush ทำให้เขามีโอกาสชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ฝั่งของ Small Blind ก็ยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เขานี่แพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว หยิบชิปขึ้นมา bet ต่อไปที่ หมื่นสองพัน ชิป ยังไง spot นี้ Big Blind ต้อง raise แน่นอนนะครับ เพื่อเรียก value คิดดูสักพักหนึ่งนะครับ เขาเลือกที่จะ raise ไปที่ สี่หมื่นห้าพัน ชิปฝั่งของ Small Blind Snap Call เลยครับ จังหวะนี้บอกเลยว่าช็อกแน่นอนนะครับ ถึงกับถอดแว่นออกมาดูชัดๆว่าใช่หรือเปล่า ยิ้มเจือนๆบอกถึงความโคตรเซ็งนะครับสำหรับ hand นี้ฝั่งของ Big Blind ก็โชคดีสุดๆนะครับ take pot นี้ไปได้ด้วย runner runner สำหรับการรีวิว hand Triton วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปในเพจ Flip Poker Thailand รอติดตามได้เลยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ